ปัญหาสังคมสูงวัย คนเกิดน้อยคนแก่เยอะกำลังเป็นปัญหาของหลายประเทศทั่วโลกเลยนะครับ เช่นเดียวกันกับการเข้าสู่สังคมสูงวัยอย่างรวดเร็วของไทย ที่อาจเป็นปัญหาใหญ่เมื่อเรานั้นเป็นชาติที่กำลังพัฒนาประเทศเดียวในโลกนะครับ ที่เข้าสู่สังคมสูงอายุ มันสายไปหรือยังครับ ที่ไทยนั้นจะมีรัฐสวัสดิการเพื่อดูแลเราในยามชรา ทราบหรือไม่ครับว่าประเทศไทยนั้นเป็นประเทศแรกนะครับที่กำลังเข้าสู่สังคมสูงอายุทั้งๆที่ยังไม่ใช่ประเทศรายได้สูง หรือว่าประเทศที่พัฒนาแล้วจำนวนผู้สูงอายุของไทยนะครับในอีก สามสิบ ปีข้างหน้ามีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นจาก สิบเอ็ดจุดเจ็ด ล้านคนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็น ยี่สิบสาม ล้านคนในปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบ ในภาพรวมนะครับประเทศไทยนั้นจะมีผู้สูงอายุที่ติดบ้านหรือว่าติดเตียงประมาณ สามแสนเจ็ดหมื่น คนและจะเพิ่มเป็น หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านคนในปี พศสองพันห้าร้อยเก้าสิบ และจะมีค่าใช้จ่ายในการดูแลผู้สูงอายุที่บ้านประมาณ สามจุดสี่ แสนล้านบาทนะครับ ถ้าประเทศไทยนั้นยังไม่มีระบบที่จะจัดการเรื่องค่าใช้จ่ายในการดูแลผู้สูงอายุทำให้ภาระค่าใช้จ่ายเหล่านี้ก็จะตกอยู่กับผู้สูงอายุและครอบครัว และถ้าผู้สูงอายุและก็ครอบครัวไม่มีการเตรียมการล่วงหน้านั้นก็อาจจะทำให้คนจำนวนมากนั้นอยู่ภายใต้ภาวะที่ยากลำบากได้นะครับประเทศไทยนั้นยังไม่มีระบบสวัสดิการที่ครอบคลุมและก็ระบบประกันระยะยาวอย่างประเทศพัฒนาแล้วนะครับอย่างภาพที่เราคุ้นเคยนะครับก็คือการใช้ครอบครัวนั้นเป็นที่พึ่งพิงในยามแก่เฒ่าแต่ทราบหรือไม่ครับว่าค่าใช้จ่ายในการดูแลระยะยาวของผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงนั้นมีแนวโน้มที่เพิ่มขึ้นทุกปีทำให้ประชาชนวัยทำงานนั้นจำเป็นที่จะต้องร่วมกันรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการดูแลผู้สูงอายุในบ้านนั้นสูงมากขึ้นทุกปีส่งผลกระทบต่อการสร้างฐานะของตัวเองอีกด้วยครับดังนั้นจึงเป็นที่มาของข้อเสนอนะครับให้ประเทศไทยนั้นเป็นรัฐสวัสดิการมีระบบที่ช่วยผ่อนภาระในการดูแลผู้สูงอายุไปพร้อมกันได้ครับแต่คำถามก็คือว่าหากว่าจะเริ่มในตอนนี้มันสายไปแล้วหรือยังแล้วภาครัฐไทยนั้นมีความพร้อมแค่ไหนก่อนอื่นเลยนะครับไปดูโครงการของระบบสวัสดิการดูแลผู้สูงอายุนะครับในต่างประเทศกันก่อนว่าเขานั้นทำกันอย่างไรครับรูปแบบของการเงินการคลังสำหรับระบบการดูแลระยะยาวในต่างประเทศจะมีอยู่ด้วยกันสามรูปแบบดังนี้นะครับรูปแบบแรกครับก็คือรายได้จากภาษีของภาครัฐ สองครับการร่วมสมทบระหว่างลูกจ้างและนายจ้างการนำระบบร่วมสมทบและก็ระบบร่วมจ่ายมาร่วมใช้กับระบบภาษีแหละครับเพื่อแบ่งเบาภาระการคลังของภาครัฐและสามครับก็คือระบบร่วมจ่ายของผู้ใช้บริการซึ่งเป็นความรับผิดชอบร่วมกันระหว่างผู้ใช้บริการและภาคส่วนอื่นๆนะครับเช่นผู้ใช้บริการร่วมจ่ายประมาณร้อยละสิบของค่าใช้จ่ายทั้งหมดในประเทศญี่ปุ่นและร้อยละ สิบห้าถึงยี่สิบ ในประเทศเกาหลีใต้และร้อยละ สามถึงสี่ ในประเทศสวีเดนครับยกตัวอย่างประเทศแรกในเอเชียนะครับที่มีการเริ่มต้นระบบการประกันการดูแลระยะยาวก็คือประเทศญี่ปุ่นแหละครับซึ่งเป็นประเทศที่เข้าสู่สังคมสูงวัยก่อนประเทศอื่นๆในเอเชียก่อนที่จะมีระบบประกันการดูแลระยะยาวนะครับญี่ปุ่นเองก็เคยประสบปัญหาผู้สูงอายุล้นโรงพยาบาลมาก่อนครับญี่ปุ่นจึงมีการปฏิรูปนะครับด้านสวัสดิการทางสังคมอย่างจริงจังและมีการกำหนดแผนยุทธศาสตร์ สิบ ปีครับก็คือช่วงระหว่างปี สอง พันห้าร้อยสามสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ในชื่อที่ว่า Gold Plan นะครับซึ่งจะมีทั้งการเพิ่มสถานที่บริการด้านสุขภาพเพื่อที่จะแบ่งเบาภาระจากโรงพยาบาลและการที่มีการเพิ่มระบบการประกันดูแลระยะยาวซึ่งเริ่มต้นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ซึ่งเป็นระบบประกันภาคบังคับล่ะครับที่ภาครัฐนั้นมอบอำนาจให้กับรัฐบาลท้องถิ่นเป็นผู้จัดการ ในขณะที่ราคาค่าบริการนะครับแล้วก็อัตราการร่วมจ่ายของผู้ใช้บริการนั้นจะถูกกำหนดโดยรัฐบาลกลางในกรณีที่ค่าใช้จ่ายในการใช้บริการนั้นสูงกว่าที่กำหนดผู้รับบริการหรือครอบครัวจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบครับระบบประกันการดูแลระยะยาวนี้นะครับจะครอบคลุมนะครับให้กับผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไปและกลุ่มผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงและผู้พิการอายุระหว่าง สี่สิบถึงหกสิบสี่ ปีต่อมาระบบนี้พบนะครับว่าสามารถช่วยลดสัดส่วนการครองเตียงและค่าใช้จ่ายในการดูแลของผู้สูงอายุในโรงพยาบาลลดลงครับพูดถึงรัฐสวัสดิการก็จะต้องนึกถึงประเทศในกลุ่มยุโรปนะครับแล้วก็ประเทศต่อมาก็ต้องเนเธอร์แลนด์นี่แหละครับระบบประกันการดูแลระยะยาวนั้นเริ่มขึ้นครั้งแรกในประเทศเนเธอร์แลนด์ครับในปีพศ สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เป็นที่รู้จักในชื่อของ เอ ดับเบิลยู บี แซด Long Term Care Insurance แบ่งรูปแบบนะครับการบริการออกเป็นสองลักษณะครับก็คือระบบการประกันสุขภาพรับผิดชอบโดยรัฐบาลกลางให้บริการด้านสาธารณสุขแล้วก็ระบบการดูแลด้านสังคมรับผิดชอบโดยรัฐบาลท้องถิ่นที่ให้บริการด้านการดูแลที่บ้านแล้วก็การส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมทางด้านสังคมอีกด้วยครับค่าใช้จ่ายของระบบการประกันดูแลระยะยาวของเนเธอร์แลนด์นั้นประมาณ สองในสาม ของงบประมาณทั้งหมดนั้นมาจากระบบการจ่ายสมทบของนายจ้างและลูกจ้างโดยอัตราการสมทบร่วมกันนั้นจะเท่ากับร้อยละ สิบสองจุดห้า ของเงินเดือนและอีกหนึ่งในสามนั้นมาจากระบบภาษีและมีการร่วมกันจ่ายในการรับบริการบางรายการอีกด้วยครับตัวอย่างค่าใช้จ่ายของระบบประกันการดูแลระยะยาวในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ประมาณ สองหมื่น ล้านยูโรซึ่งร้อยละ หกสิบแปด นั้นเป็นเงินที่มาจากการจ่ายเงินสมทบของประชาชนและอีกร้อยละ ยี่สิบสี่ เป็นเงินสมทบจากภาครัฐเงินจากการร่วมจ่ายในการรับบริการนั้นคิดเป็นร้อยละ เก้า ของค่าใช้จ่ายทั้งหมดนอกจากนี้เมื่อเปรียบเทียบกับค่าใช้จ่ายด้านการประกันการดูแลระยะยาวของประเทศเนเธอร์แลนด์กับประเทศในกลุ่ม โอ อี ซี ดี ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก หรือปีใกล้เคียงจะเห็นได้นะครับว่าค่าใช้จ่ายของระบบประกันการดูแลระยะยาวในเนเธอร์แลนด์นั้นสูงมากที่สุดครับทีนี้เรามาดูของไทยกันบ้างนะครับว่าสวัสดิการดูแลผู้สูงอายุในไทยนั้นมีอะไรบ้างในปัจจุบันที่เรามักจะได้ยินบ่อยๆนะครับก็คือผู้สูงอายุสัญชาติไทยที่ไม่ได้รับสวัสดิการหรือสิทธิประโยชน์อื่นเช่นบำเหน็จบำนาญใดจากหน่วยงานของรัฐรัฐวิสาหกิจหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นจะได้รับเบี้ยยังชีพรายเดือนตลอดชีวิตหรือที่เรารู้จักกันในชื่อของโครงการเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุโดยแบ่งตามช่วงอายุแบบขั้นบันไดดังนี้ครับอายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีจะได้รับเดือนละ หกร้อย บาท อายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีจะได้รับเดือนละ เจ็ดร้อย บาท อายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีจะได้รับเดือนละ แปดร้อย บาท อายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปจะได้รับเดือนละ หนึ่งพัน บาทครับ โครงการเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนั้นเริ่มต้นเป็นครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับ โดยใช้งบประมาณรัฐจัดสรรโดยตรงให้หน่วยงานท้องถิ่นเป็นผู้บริหารจัดการ ส่วนบริการอื่นๆด้านสาธารณสุข ผู้สูงอายุนั้นยังได้รับการสนับสนุนและการช่วยเหลือตั้งแต่การบริการด้านการดูแลรักษาในโรงพยาบาล เชื่อมโยงจนถึงการรับบริการที่บ้าน โรงพยาบาลชุมชนหรือว่ารพช.และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ นอกจากนี้ยังมีภาคเอกชนนั้นคอยให้ความช่วยเหลืออยู่ด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้ยังถูกมองว่าไม่เพียงพอครับ ขาดระบบที่ครอบคลุมและภาระส่วนใหญ่นั้นก็ตกอยู่กับครอบครัวที่ต้องดูแลมากเกินไป ทั้งหมดนี้นำมาสู่ข้อเสนอต่างๆนะครับที่ต้องการให้ไทยนั้นมีระบบสวัสดิการและการประกันระยะยาวเข้ามาช่วยด้วย ข้อมูลจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยหรือว่าสกสว พบนะครับว่าที่ผ่านมานั้นผู้สูงอายุในหลายจังหวัดของไทย ส่วนใหญ่นั้นไม่มีอาชีพ ไม่มีรายได้ ไม่มีที่ดินทำกิน โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่เป็นกลุ่มเกษตรกร ไม่มีทรัพย์สินเป็นของตัวเอง อยู่ในภาวะที่จะต้องพึ่งพิงการบริการของรัฐ ไม่ว่าจะเป็นการพึ่งพิงเบี้ยยังชีพรายเดือน การกู้ยืมกองทุนผู้สูงอายุ การออมผ่านสหกรณ์เครดิตยูเนียน ทางสกสวเสนอแนะนะครับว่าควรทำนโยบายการออมแห่งชาติเป็นมาตรการบังคับกับวัยทำงาน เพื่อที่จะสร้างหลักประกันเมื่อเข้าสู่วัยสูงอายุ และควรที่จะเปิดพื้นที่ให้ภาคเอกชนและท้องถิ่นนั้น มีส่วนร่วมในการจัดการตนเองเพิ่มมากขึ้นด้วย เพื่อให้การถ่ายโอนทรัพยากรไปยังสังคมที่ยังไปไม่ถึงผู้สูงอายุที่ยากจนที่สุด ที่ควรที่จะได้รับการปกป้องทางสังคม และให้มีโอกาสเข้าถึงทรัพยากรต่างๆอีกด้วยครับ ในขณะที่ข้อเสนอจากสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยหรือว่า TDRI ก็คล้ายคลึงกันนะครับ โดยแนะนำให้รัฐบาลนั้นเริ่มต้นสร้างระบบประกันการดูแลระยะยาวเป็นกลไกหนึ่งแหละครับ ที่จะช่วยคุ้มครองความเสี่ยงให้แก่ผู้สูงอายุ และครอบครัวให้สามารถจัดการความเสี่ยงของวัยสูงอายุได้ครับ ผลการวิจัยที่นำเสนอโดย TDRI เสนอให้ภาครัฐนั้นควรจัดตั้งกองทุนประกันการดูแลระยะยาว เพื่อเป็นแหล่งเงินสำหรับการดูแลผู้สูงอายุ โดยแหล่งรายได้ของกองทุนนั้นมาจากการจ่ายเบี้ยประกันของประชาชนในวัยทำงาน ตั้งแต่อายุ สี่สิบ ถึง หกสิบห้า ปี ภายใต้เหตุผลที่ว่าในอนาคตนั้นประชาชนเหล่านี้จะมีอายุมากขึ้น และมีสิทธิ์ที่จะเข้ามาใช้บริการดูแลระยะยาวได้อีกด้วย กล่าวอีกในหนึ่งก็คือประชาชนในวัยทำงานซื้อประกันการดูแลระยะยาวล่วงหน้า และเมื่อเข้าสู่วัยสูงอายุและอยู่ในภาวะที่พึ่งพิง ก็จะสามารถที่จะขอรับความช่วยเหลือด้านอุปกรณ์ วัสดุสิ้นเปลือง และค่าเดินทางของหัวหน้าผู้ดูแลจากกองทุนประกันการดูแลระยะยาวได้ ทั้งนี้เบี้ยประกันจะถูกปรับขึ้นทุก ห้า ปีแล้วครับ เพื่อที่จะสร้างสภาพคล่องและความยั่งยืนของกองทุน อย่างไรก็ดีครับ ค่าใช้จ่ายการดูแลระยะยาวเพิ่มขึ้นช้าลงได้นะครับ หากผู้สูงอายุนั้นมีสุขภาพที่ดี และสามารถพึ่งพาตนเองได้ด้วยการเสริมสร้างสุขภาพครับ ถ้าปราศจากระบบการประกันดูแลระยะยาว ค่าใช้จ่ายเหล่านี้ก็จะตกแก่ครัวเรือนนะครับ ที่มีผู้สูงอายุติดบ้านแล้วก็ติดเตียง ซึ่งหมายความว่าครอบครัวนั้นจะต้องควักกระเป๋าจ่ายเองโดยประมาณ สองหมื่น บาทต่อเดือนสำหรับผู้สูงอายุติดเตียง และ หนึ่งหมื่น บาทสำหรับผู้สูงอายุที่ติดบ้าน อันนี้เป็นราคาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ นอกจากนี้นะครับ การไม่มีระบบประกันการดูแลระยะยาวยังทำให้ผู้สูงอายุจำนวนหนึ่งครับ เข้ารับบริการในระบบรักษาพยาบาลมากขึ้น การรักษาพยาบาลในระยะท้ายของชีวิตก็มักจะสูงมาก ดังตัวอย่างเช่น ในกรณีที่เป็นโรคมะเร็งครับ จะมีค่ารักษาพยาบาลในระบบประกันสุขภาพทั่วหน้าเนี่ยประมาณ สี่หมื่นห้าพัน บาทในเดือนสุดท้ายก่อนที่จะเสียชีวิต แต่ถ้ามีการดูแลอย่างดีที่บ้านจะมีค่าใช้จ่ายประมาณ สองหมื่นหกพัน บาทในเดือนสุดท้ายก่อนเสียชีวิตด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามครับ เราจะเห็นได้จากญี่ปุ่นและเนเธอร์แลนด์นะครับว่าสวัสดิการและการประกันระยะยาวนั้นไม่ได้มีเพียงแค่เรื่องของการจัดสรรเงิน หรือว่าเบี้ยยังชีพตามกรอบเวลาเท่านั้น แต่สิ่งที่สำคัญมากๆครับก็คือการจัดสรรระบบการดูแลด้านสุขภาพ และการให้ความรู้ล่ะครับ เพื่อที่จะแบ่งเบาภาระงบประมาณ และสาธารณูปโภคของภาครัฐนั่นเอง แต่ในภาวะที่บ้านเรานั้นยังไม่มีระบบสวัสดิการนะครับ ในเวลานี้สิ่งที่สำคัญมากครับก็คือภาคประชาชนกันเอง หากว่าเรานั้นยังอยู่ในช่วงของวัยทำงาน สิ่งที่ดีที่สุดก็คือ เรามีการออมการลงทุนเพื่อที่จะดูแลตัวเองได้ เมื่อเวลาที่เรานั้นเข้าสู่วัยสูงอายุแล้ว นอกเหนือไปจากนี้ครับ กุญแจอีกหนึ่งดอกสำคัญมากก็คือการดูแลสุขภาพของเราให้ดีที่สุด ดูแลสุขภาพอย่างสม่ำเสมอ ตั้งแต่วัยทำงาน ทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อยามที่เราเข้าสู่วัยสูงอายุแล้ว สุขภาพของเราก็ยังมีพื้นฐานที่มีความเข้มแข็ง และต้องการการดูแลจากภายนอกน้อยลงครับ